รายการตี๋อ้วนชวนหิวเหมาะกับทุกเพศทุกวัย
โต๊ะเต็มคุณผู้ชมครับผมมาจังหวัดเพชรบุรีนะฮะวันนี้มาอยู่ตรงข้ามวัดใหญ่สุวรรณรามนะครับตรงนี้มีร้านก๋วยเตี๋ยวร้านนึงครับน่าสนใจด้วยตัวก๋วยเตี๋ยวเองนะที่มีเอกลักษณ์ตัวร้านที่มีเอกลักษณ์และรวมไปถึงเจ้าของร้านก็มีเอกลักษณ์แต่ว่าเวลามาเนี่ยต้องบอกเลยทำใจไว้ก่อนนะครับเพราะมาร้านเนี่ยคุณต้องรอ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 ถึงจะได้กินนะครับ
ช่วง ย่านนี้มีของอร่อย
เอาละครับวันนี้จะคุยกันแบบว่าคุยไปทำไปนะคุณผู้ชมครับเพราะว่าคนรอเยอะมากพี่เพนก็ต้องทำก๋วยเตี๋ยวไปตลอดพี่เพนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ถามนิดนึงเหอะคนมากินกันเยอะแยะเต็มไปหมดเลยอะสูตรพี่มาจากไหนอะ
คิดเอง
คิดเองเหรอ แล้วมันไม่ได้แบบต้นตำรับอะไรอย่างงี้ไม่ใช่เหรอ
ไม่มีค่ะ
แล้วอยู่ดีพี่มาขายก๋วยเตี๋ยวได้ไงเมื่อก่อนทำอะไรมาก่อน
เป็นลูกจ้างมาก่อน
เป็นลูกจ้างมาก่อนแล้วทำไมมาขายก๋วยเตี๋ยวได้ไงอะ
ก็มีความรู้สึกว่าเออถ้าเราทำอะไรเป็นของตัวเองก็จะเลี้ยงครอบครัวได้
ตอนทำใหม่ๆนี่ต้องทำก๋วยเตี๋ยวเพื่อดูแลพ่อแม่ด้วย
ใช่พ่อแม่เป็นอัมพาต
โอ้โห ทำไปทำมานี่กี่ปีแล้วฮะ
สามสิบกว่าปีแล้วค่ะ
ก๋วยเตี๋ยวพี่เพนเนี่ยจะไม่เหมือนคนอื่นเลยนะฮะผมมองเครื่องต่างๆเนี่ยโดยเฉพาะชอบมากเลยถั่วงอกหัวโตทำไมต้องเป็นถั่วงอกหัวโตฮะ
ค่ะ เออ มันเป็นถั่วงอกธรรมชาติ
เป็นถั่วงอกธรรมชาติ
ไม่มีสารอะไรทั้งนั้น
แล้วหมูหมูหวานเนี่ยใสมากสวยมากน่ากินมาก
ทำด้วยน้ำตาลโตนด
ทำด้วยน้ำตาลโตนดเห็นไหมในร้านมีกี่เมนูครับ
ห้าเมนูค่ะ
ห้าเมนูก็คือถ้าเป็นลวกจิ้มรวมอย่างนี้ก็มี
ใช่
ไอซอสดำๆที่พี่ราดนี่คืออะไรอ่ะ
อ๋อ ซอสทำก๋วยเตี๋ยวแห้งค่ะ
และอย่างหนึ่งในร้านนี่นะครับเขาจะบอกกรุณา
เส้นหมี่พริกชา
งดเล่นโทรศัพท์ขณะรับประทานอาหารก็คือหมายถึงว่าคุณห้ามเล่นนะเพราะอะไรฮะ
ค่ะ เพราะว่าบางคนทานไปเล่นไปมันนานเกินคนอื่นเขาคอยแล้วเสียเวลา
ตอนรอเล่นได้ใช่ไหม
ได้ค่ะ
แต่ตอนกินห้ามเล่นนะ
ห้ามเด็ดขาดเลย
ห้ามเด็ดขาดนะถ้าเจอนี่ขอโทษนะฮะ เพ็ญพริกเผ็ดนี่ตั้งชื่อเองมาฮะ
ตั้งเองค่ะ
ตั้งเองทำไมถึงต้องเป็นพริกเผ็ด
เพราะว่าพริกพริกที่เนี่ยเผ็ดมากเพราะเป็นพริกกะเหรี่ยง ถ้าเราจะบอกลูกค้าทุกคนว่าเนี่ยพริกเผ็ดนะอย่าเติมมากก็เสียเวลาใช่ไหมแต่ตัวเองอ่ะชื่อเพนก็เลยเอาชื่อเพนนำหน้า
อ่า
แล้วท้ายก็คือพริกเผ็ด
อ๋อ พริกเผ็ดวันนี้มาดูเมนูบ้างเส้นมีทุกเส้นแล้วก็มีลูกจิ้มด้วยใช่ไหม
ใช่ แล้วก็มีเกาเหลา
เกาเหลาเขาบอกน้ำซุปร้านนี้เด็ดมาก
ค่ะ
อีกเรื่องหนึ่งเรื่องสุดท้ายเลยอยากจะถามพี่เพนเนี่ยในโซเชียลหรือว่าคนที่มากินร้านนี้นะชอบไปพูดลับหลังบอกว่าพี่เพนเนี่ยหน้าบึ้งหน้างอร้านเนี่ยหน้างอไม่ง้อใครจริงเหรอ
ไม่จริง
จริงๆเราหน้างอเพราะอะไร
เพราะเราตั้งใจทำ
ก็คืออันแรกก็คือตั้งใจทำก๋วยเตี๋ยวให้รสชาติคงที่
ใช่ ให้ผิดน้อยที่สุด
ผิดน้อยที่สุดอันที่สองควบคุมรสชาติอันที่สามพี่เพนต้องใช้ความจำในที่เขาส่งเมนูมาใช่ไหม
ใช่ ใช่ ใช่
ถ้าทำผิดลูกค้าก็ไม่เอาอีก
ใช่ แล้ว
นี่เห็นไหมครับ
แล้วเราต้องรับผิดชอบคืนกลับมาด้วย
เอาละถ้าอยากมาชิมก็แวะมาได้นะครับคุณผู้ชมอยู่ที่ไหนเดี๋ยวจะบอกให้แล้วกันได้กินแล้วครับร้านเพ็ญพริกเผ็ดนะฮะ อย่างที่บอกครับเวลามาทานเนี่ยต้องอดใจรอนิดนึง ตรงนี้สั่งมานะฮะมีลวกจิ้มนะฮะเป็นลวกจิ้มรวมมีหมูตุ๋นมีลูกชิ้นมีเนื้อหมูแล้วก็มีตัวหมูหวานพิเศษเลยแล้วก็น้ำซุปของเขาอันนี้ก็เป็นเกาเหลานะครับแล้วก็บะหมี่แห้งแล้วแต่เส้นไหนที่คุณชอบนะฮะแต่ว่าเวลาที่มากินเนี่ยนะฮะคุณผู้ชมจะต้องรอนิดนึงเพราะว่าร้านนี้เขามีเอกลักษณ์ประจำตัวของเขาเยอะแยะมากมายเลยนะฮะที่ผมพูดว่าอะไรไหมแม้กระทั่งนี่ผ้าเช็ดโต๊ะผ้าเช็ดโต๊ะที่ร้านนี้ไม่ได้ใช้ผืนเดียวแล้วเช็ดทั่วไปนะเขาจะเรียงเอาไว้เป็นร้อยผืนเลยโต๊ะหนึ่งใช้ผืนต่อผืนนะครับเรียกได้ว่าความสะอาดนี่สุดยอดเลยรวมไปถึงชามก็เป็นชามสแตนเลสก่อนอื่นเลยนี่หมูหวานใครมาก็ตาวาว แค่นี้ก็อร่อยแล้วน้ำซุป น้ำซุปนี่แซ่บอยู่แล้วนะใครที่แบบว่าไม่กินเผ็ดเนี่ยต้องระวังส่วนใครที่ชอบเผ็ดนี่โอเคเลยแล้วก็พริกร้านเนี่ยสีเขาบ่งบอกเลยนะครับว่าเป็นพริกกะเหรี่ยงนะครับต้องระวังนะครับเวลาทานแต่ถ้าคลุกกันแล้วก็โอเคแหละ หมูหวานร้านนี้นี่สุดยอดเลยนะฮะคุณต้องมาชิมดูเพราะว่ามันเหมือนบะเต็งอ่ะแต่ว่าที่เนี่ยเขาจะเลือกติดมันหน่อยมันจะใสๆอร่อยมากสูตรเขาดีมาก มาชิมกันได้นะครับข้อสำคัญต้องรอหน่อยแล้วก็ทำตามระเบียบของร้านด้วยนะครับร้านเพ็ญพริกเผ็ดนะครับอยู่ที่ไหนครับ
หน้าวัดใหญ่สุวรรณารามค่ะ
เปิดกี่โมงพี่
เปิดเก้าโมงค่ะ
หยุดวันไหน
หยุดวันอังคารค่ะ
หยุดวันอังคารนะครับวันนี้ผมมีตุ๊กตาตีกวักจากรายการตี๋อ้วนชวนหิวเป็นสัญลักษณ์ว่าผมมาชิมเรียบร้อยแล้วนะครับขอบคุณพี่เพ็ญมากเลยนะครับขอบคุณครับ
สวัสดี
ร่วมสนับสนุนโดยวุ้นมะพร้าวชาวเกาะอร่อยชื่นใจใครๆก็ชอบ ง่วนสุนพริกไทยและเครื่องเทศตรามือที่หนึ่งใหม่โบตันมิ้นบอนซุปเปอร์ออเรนจ์